บอกว่า f z f z เท่ากับ f สามลบสี่ i ก็ square root สามกำลังสองบวกหน้า i คือลบสี่กำลังสองได้เก้ากับสิบหกก็กลายเป็นยี่สิบห้า root ยี่สิบห้าก็คือห้าแสดงว่า f z ได้เลขห้าเขาให้มาแล้ว อีกก้อนหนึ่ง f z ลบหนึ่งได้ root สามสิบ เออถ้าใครเผลอไปแจกแอปนี่ผิดเลย อย่างเงี้ย ไม่ได้นะ เพราะว่าเพราะว่า บวกกับลบแจกไม่ได้ มั่วนะอันเนี้ยถ้าพี่ทำพี่มั่วเลยนะ แจกไม่ได้ อ้าว แล้วทำไงวะพี่ ฟังดีนะ มันจะมีไม้ตายอยู่อันหนึ่งในเรื่องนี้ในเรื่องเชิงซ้อนเนี่ยเป็นไม้ตายที่พี่ใช้ประจำเลย คือเวลาทำเรื่องเนี้ยถ้าพี่ตื้อตื้อตันไปต่อไม่ได้คิดอะไรไม่ออก พี่จะใช้ไม้ตายอันนี้ขึ้นมาคือการสมมุติ z เป็น x บวก yi พี่อาจจะไม่ได้ใช้ a บวก bi นะเพราะว่าในทางการวาดกราฟอะใช้ x บวก yi มันจะมองง่ายกว่า พี่ก็เลยสมมุติ z เป็น x บวก yi ขึ้นมา ใช้ตอนที่ตื้อตันไปต่อไม่ได้สมมุติเป็นคนนี้ แล้วแทนเข้าไป แสดงว่าเอาง่ายๆเลยอ่ะพี่แทนคนแรกก่อน เขาจะได้ f x บวก yi เท่ากับห้า สูตรก็เป็นรูทเป็นรูทส่วนจริงกำลังสอง บวกหน้า i กำลังสอง แล้วน้องก็ไปยกกำลังสองทั้งสองด้าน พอน้องไปยกกำลังสองทั้งสองด้านเนี่ยรูทจะหายจะเหลือเป็น x กำลังสองบวก y กำลังสอง ห้ากำลังสองก็ได้ ยี่สิบห้า ได้คนนี้ออกมา เรียบร้อย หลังจากนั้นเหมือนมันติดหนึ่งสมการอะเพราะว่ามันติด x กับ y สองตัวแปร แล้วน้องก็เอา x บวก yi อะมาแทนอีกคนหนึ่ง ก็เนี่ย เขาจะได้ f แทน z เป็น x บวก yi เขาก็จะได้เป็น f x x x บวก yi แล้วก็ลบหนึ่งเท่ากับรูทสามสิบทีนี้น้องดูดีๆนะ ซึ่งซึ่ง ในแอปเนี่ย เดี๋ยวมันจะต้องไปใส่สูตรที่เป็นรูทส่วนจริงกำลังสองบวกหน้า i กำลังสองแต่คนเนี้ยตอนนี้มันมีสามก้อนมี x มี y i มีลบหนึ่งต้องจับกลุ่ม ต้องจับกลุ่มเพื่อให้เขาเหลือแค่ส่วนจริงกับหน้า i ต้องจับกลุ่ม คนที่อยู่กลุ่มเดียวกันได้คือ x กับลบหนึ่งเพราะเขาเป็นส่วนจริงเหมือนกัน ก็จะได้ x ลบหนึ่ง แล้วค่อยบวก yi เท่ากับรูทสามสิบ เสร็จแล้วคนนี้ได้เลย square root ส่วนจริงก็ x ลบหนึ่งกำลังสองบวกหน้า i y กำลังสอง ฝั่งนี้ก็ได้ root สามสิบแล้วก็ยกกำลังสองทั้งสองด้าน ยกกำลังสองทั้งสองด้าน ก็ root หายก็จะเป็น x ลบหนึ่งกำลังสองบวก y กำลังสองได้ root i root ไม่มีต้องเหลือสามสิบ เสร็จแล้วพี่กระจายกำลังสองเข้าไปที่ x ลบหนึ่ง มันก็จะได้หน้ากำลังสองลบสองคูณหน้าคูณหลังกับลบสอง x บวกหลังกำลังสองก็ได้หนึ่ง แล้วค่อยไปบวก y กำลังสอง ได้ สามสิบ เสร็จแล้ว พี่ทำอะไรอยู่นะ คนเนี้ยพี่เอามาอยู่ใกล้กันเอา y กำลังสองอะมาต่อตูด เอา y กำลังสองมาต่อตูด จะได้ x กำลังสองบวก y กำลังสอง แล้วขอโทษนะ คนที่เหลือจะเป็นลบสอง x บวกหนึ่ง ก็คือสองคนนี้ เท่ากับสามสิบ แล้วฝั่งนี้นะ แล้วทำไมพี่เอามาต่อตูดกันวะ เพราะว่าจากข้อมูลก้อนแรก ถ้าน้องเจอ x กำลังสองบวก y กำลังสองอะ เขาจะได้ยี่สิบห้า แสดงว่าถ้าพี่เจอ x กำลังสองบวก y กำลังสองพี่เปลี่ยนเขาเป็นยี่สิบห้าได้เลย แล้วก็ค่อยลบสอง x บวกหนึ่งเท่ากับสามสิบ ซึ่งยี่สิบห้ากับหนึ่งก็ได้ ยี่สิบหกลบสอง x เท่ากับสามสิบ อ่าถ้าอยากได้ x นะอยากได้ x ก็ย้ายสามสิบไปลบยี่สิบหกก็เหลือ ลบสี่เท่ากับสอง x แสดงว่า x ได้ลบสอง ปึ๊บ แต่ว่าที่โจทย์อ่ะเหมือนเขาถามส่วนจินตภาพของ z พี่เลื่อนดูนะพี่เลื่อนดูนะ คนนี้คนนี้คนนี้ ซึ่งไอ้ z ของเราอ่ะเราสมมติเป็น x บวก yi ส่วนจินตภาพคือหน้า i ก็คือ y แสดงว่าข้อนี้เขาหา y ว่าได้เท่าไหร่ ทีนี้ถ้าเขามีการหา y เนี่ยแสดงว่าตอนนี้น้องยังตอบไม่ได้เพราะเราได้แค่ x เพราะเราได้แค่ x แล้วถ้าอยากได้ y อ่ะ ก็คนนี้ไงง่ายๆสมการนี้แทนกลับเข้าไปเลย แทน x เข้าไปก็จะได้ y มันติดแค่ x กับ y ใช่ไหมมันก็จะได้ลบสองกำลังสอง บวก y กำลังสองได้ยี่สิบห้า แล้วลบสองกำลังสองได้สี่ย้ายไปลบยี่สิบห้าเหลือยี่สิบเอ็ด ถ้าอยากได้ y ก็ไปใส่รูททั้งสองด้าน มันก็จะได้ y อย่าลืมต้องเป็นบวกลบ รูทยี่สิบเอ็ดกับลบรูทยี่สิบเอ็ดคนนี้คือส่วนจินตภาพบวกลบรูทยี่สิบเอ็ดก็ตอบช้อยสอง